เราจะมา ทักษะการเคลื่อนไหวพื้นฐานของกีฬาแฮนด์บอลนะครับ ทักษะที่หนึ่งก็คือ จัมป์ซ้ายขวา การจัมป์ซ้ายขวาเนี่ยเพิ่มแรงดีดของขาและแรงระเบิดของหน้าแข้งและน่อง ครับ โดยจะทำ3เซต นะครับ เริ่มมาเลยครับ
ทักษะต่อไปก็เป็นทักษะพาสบอลนะครับ พาสบอลจะพาสโดยการยกแขนข้างที่ถนัดขึ้นมาแล้วก็ขาข้างที่ไม่ถนัดไว้ข้างหน้า ยกขึ้น เปิดหัวไหล่ แล้วก็ปาไปข้างหน้าครับ ทำข้างละ50 ครั้งครับผมสลับซ้ายขวา เมื่อครบ50 ครั้งก็เปลี่ยนไปทางด้านซ้ายนะครับโดยก้าวเท้าขวาขึ้นมาข้างหน้าแล้วก็ปาครับ ท่าต่อไปนะครับเป็นท่าเข่าต่ำแล้วก็เข่าสูงนะครับเริ่มจากท่าเข่าต่ำเป็นการยกเข่าขึ้นมาเล็กน้อยแล้วก็วิ่งไปข้างหน้า ทำท่า3เซตเซตละ3ครั้งครับผมแล้วก็ท่าต่อไปก็จะเป็นท่าเข่าสูงโดยท่านี้จะเป็นการยกเข่าขึ้นมาระดับเอวครับผมแล้วก็วิ่งไปข้างหน้า โดยท่านี้ทำ3เซตเซตละ3ครั้งครับ
ไปนะครับจะเป็นการฝึก จัมป์บอลแล้วก็ดีดตัวนะครับ โดยที่เรา จะกระโดดข้ามกรวยด้วยการกระโดด สองขานะครับ ทั้งหมดนี้เราจะทำทั้งหมด3เซตนะครับเซตละ5ครั้ง
ท่าต่อไปนะครับจะเป็นท่า กระโดดจ้ำหน้าคู่ต่อสู้ครับท่านี้จะฝึกด้วยการกระโดดจ้ำอยู่ที่แล้วดีดตัวไปซ้ายหรือไปขวาครับท่านี้จะทำ3เซตเซตละ5ครั้งครับ อันนี้ดีดตัวไปฝั่งซ้ายครับ อันนี้จะดีดตัวไปฝั่งขวา
ทักษะต่อไปก็เป็นทักษะการยิงของกีฬาแฮนด์บอลนะครับโดยคนที่ถนัด ข้างขวาให้เอาเวลาเริ่มวิ่งให้วิ่งจากเท้าซ้ายขึ้นไปก่อนนะครับโดยวิ่งได้ไม่เกิน3ก้าวครับแล้วก็กระโดดขึ้นยิงเลยครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ